เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทุกคนสามารถรวยได้ คุณสามารถรวยได้ ถ้าวันนี้คุณรู้จักคำว่าพลังทวี และใช้พลังทวีให้เป็น เพราะการที่คุณใช้พลังทวีเป็น มันจะทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยในการหาเงินที่ต้องเอาแรงไปแลกกับเงินทุกครั้งที่อยากได้เงิน วันนี้ครูไก่โต้งมีสูตรที่จะทำให้เราทุกคนที่เป็นหนึ่งคนเลยที่มีต้นทุนน้อย แล้วต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหนึ่งคือคุณต้องรู้จักการใช้พลังทวีให้เป็น มันจะทำให้คุณทำงานรอบเดียวแล้วสามารถหาเงินได้หลายรอบ หรือคุณใช้เวลาและแรงงานของคนอื่นมาสร้างเงินให้กับคุณได้ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจคำว่าพลังทวีและใช้มันให้เป็น เหมือนคุณมีคานผ่อนแรงที่ใช้ในการงัด ที่ใช้ในการออกแรงนิดเดียวก็ทำให้คุณสามารถหาเงินได้ปริมาณเยอะๆ และที่สำคัญคือทำให้คุณหาเงินได้ตลอดชีวิต โดยที่คุณไม่ต้องมาทำได้หลายรอบเพื่อให้ได้เงิน 2. attitude หรือทัศนคติ เพราะการที่คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีต้นทุนน้อย หรือเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง การที่คุณมีทัศนคติที่ดีคือลองทำไปก่อนดูซิว่ามันจะได้ผลลัพธ์ยังไง โดยที่ไม่สนใจในว่าใครจะพูดยังไงขอให้คุณได้ลงมือทำก่อน ลองมันดูก่อนว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน ลองทำดูก่อนว่ามันจะสร้างเงินให้คุณได้ไหม นี่แหละ มันจะทำให้คุณได้ลงมือทำและลองทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันจะทำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ และทำให้คุณรู้ว่าเส้นทางไหนจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้สร้างเงินได้ และทำให้คุณรวยได้ 3 คือวันนี้คุณอย่าไปเชื่อคนที่เขาบอกว่าคุณไม่มีทุนคุณไม่สามารถที่จะรวยได้หรอก คุณอย่าไปหลงเชื่อเขา คุณต้องลองลงมือทำด้วยตัวคุณเองว่าทำยังไงทำแบบไหน อย่าไปฟังวันนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณมีต้นทุนน้อยหรือต้นทุนมากอยู่ที่ว่าคุณต้องลองมือทำดูก่อน ลงมือทำมันทันที แล้วคุณถึงจะรู้ว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ 4. คุณไปหาหลักฐานหรือต้นแบบว่ามีคนที่สามารถสร้างเงิน 10 ล้าน100 ล้าน โดยที่ต้นทุนต่ำหรือไม่มีต้นทุนได้ไหม แล้วคุณก็ไปแกะรอยและทำตามเขาดูว่าเขาทำยังไง มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถเริ่มต้นจากต้นทุนน้อยแล้วสามารถสร้างเงิน 10 ล้าน100 ล้านได้เหมือนกับเขา นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรวยเร็วได้ ในยุคนี้แม้จะเป็นหนึ่งคนเลยที่มีต้นทุนน้อยหรือต้นทุนต่ำก็ตาม